รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ และก็ เจริญพรญาติโยมทุกท่านอาตมาพระวัฒคมกตธรรมโมตอนนี้เราจะพามาดูสถานที่ที่ก่อสร้างที่พักสงฆ์ศาลาปฏิบัติธรรมที่พักสงฆ์วัดพระธาตุเจ้าหลวงเทิงหมู่ 14 ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายในเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างละ ที่เห็นนี่โครงสร้าง ก็ทั้งปรับที่ถมดินแต่ที่ญาติโยมถวายมาก็คือประมาณ 300,000 ตอนนี้ก็คือ ดึงไฟมาเรียบร้อยปรับที่ถมดินนะลงมือก่อสร้าง เงิน 300,000 ที่ท่านบริจาคมาทุกท่านรวบรวมกันบริจาคมาตอนนี้ก็สร้างก็คือพื้นฐานนะมีโครงสร้างเหล็กละนะเป็นอาคารปฏิบัติธรรม กับที่พักสงฆ์ด้วยนะทำเป็น ห้องพักห้องน้ำในตัวขนาด ห้องตรงนี้3แล้วก็ห้องน้ำ2นะ ก็จะกลายเป็นว่าถ้าทำเสร็จเนี่ยก็เป็นอาคารยาวประมาณ15 เมตรเป็นห้องพักอยู่2ฟากเป็นห้องน้ำข้างนอกห้องน้ำข้างในนะฝั่งนี้2ห้อง เป็นที่พักได้2ห้องมีห้องน้ำในตัว ฝั่งนี้ก็เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมนะประมาณ เนื้อที่ก็คือ6 คูณ 9 เมตรไม่มีเสากลาง จะทำเริ่มแรกก่อน ห้องน้ำในตัว แล้วก็เป็นห้องน้ำข้างนอกฝั่งละ2ห้องชายหญิง นี่คือเริ่มแรกก่อน ตอนนี้เราเพิ่งลงมือก่อสร้างได้มาประมาณสัก ประมาณมีนาเราเริ่มก่อสร้างกันประมาณมีนาเดือนมีนาปี65นี้ ตอนนี้งบประมาณหมด <laughs> ญาติโยมอยากเห็นงบประมาณหมด ก็เลยช่างเขาก็เลยขอหยุดไว้ก่อนแต่ตอนนี้เขาขออีกประมาณ100,000จะมาเริ่มต้นให้เนาะแต่เนื่องจากตอนนี้ ยอดบริจาค กระปริดกระปรอย <laughs> ยังไม่ได้เยอะนะอันนี้เป็นที่ดินเก่าเป็นโฉนดที่ดินละตอนนี้นะเป็นชื่อของอาตมาเองนะเป็นมรดกตกทอดมาจากโยมแม่ศรีอินคำปันท่านให้มาพออาตมามาบวชเป็นพระ เราเป็นพระ ก็เลยมาสร้างเป็นที่พักสงฆ์เป็นพระวิปัสสนาจารย์ด้วยใช่ไหมอาจารย์ดวงทิพย์ตอนนี้มีท่านอาจารย์ดวงทิพย์มาเป็นตากล้องให้ท่านอาจารย์ดร.ดวงทิพย์ นะท่านมาเยี่ยมชมด้วย จะพาดูรอบๆอาจจะมีต้นโพนะต้นโพอาตมาประมาณนี้อายุจะ60 ปีเกิดมาก็เห็นต้นโพต้น นี่ละ ก็อยู่ในที่ของเรา นะก็จะลงมือก่อสร้าง ฝั่งนี้ตะวันออกจะเป็นหนองน้ำ เป็นหนองน้ำสาธารณะเรียกว่า หนองปึงป่าคาตอนนี้ ก็จะเดี๋ยวก็จะมาพัฒนาปรับปรุงฝั่งนี้ก็ ทางทิศใต้ก็จะติดทางสาธารณะ ทิศตะวันตกก็ติดทางสาธารณะ ตอนนี้ทางทิศตะวันออกก็เป็นทางสาธารณะแล้ว ก็จะกลายเป็นถ้าเราได้ที่ตรงนั้นอีกเนื้อที่ก็ประมาณ6 ไร่กว่าสามารถขออนุญาตสร้างวัดได้โดยตามกฎหมายก็จะกลายเป็นมีทางสาธารณะรอบ4ทิศเลยนะญาติโยมนะ